หุ่นยนต์กันดั้มนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ที่นี่นะครับเมืองฟุกุโอกะนะครับก็เป็นหุ่นยนต์ที่ ใช้เทคโนโลยีในการสรรสร้างขึ้นมานะฮะมองในเรื่องของประติมากรรมก็ได้นะครับ
Smir o, o toeqloe, toeqloe jmr jmr mawq yaer. Mawq yaer ja, ja tiqsiq, tiqsiq li li puq bae. Puq bae uv, uv nyoqzaq, nyoqzaq caw caw mawq-eu. Mawq-eu jeq, jeq tanqpanq, tanqpanq manr.